ครั้งเดียวในศตวรรษ จีนขึ้นเป็นมหาอำนาจโลก ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานะคะ โลกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของจีน ซึ่งเปลี่ยนจากประเทศกำลังพัฒนากลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของโลก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในมิติเศรษฐกิจธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในศตวรรษที่กำลังเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกในทุกมิติ แล้วเรื่องนี้ทำไมพวกเราทุกคนต้องรู้ไว้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.
ข้อแรกจากโรงงานโลกสู่ศูนย์กลางนวัตกรรม การก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีของจีนนั้นไม่ได้ทำให้จีนนั้นเป็นเพียงแค่โรงงานของโลกอีกต่อไปนะคะ ประเทศนี้กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมระดับโลก ด้วยการลงทุนด้านวิจัยและพัฒนามหาศาล รวมไปถึงมีการแข่งขันด้านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เช่น เรื่องของ AI ที่จีนนั้นถือเป็นหนึ่งในผู้นำด้านนี้ ทั้งในด้านของการวิจัยและการประยุกต์ใช้จริง รวมไปถึงเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ที่แม้ว่าจีนนั้นจะเผชิญกับข้อจำกัดจากต่างประเทศ แต่จีนเองก็กำลังพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของตัวเองอย่างจริงจัง โดยมีบริษัท SMIC เป็นผู้นำในด้านนี้ นอกจากนี้เรื่องของเทคโนโลยี 5G และเทคโนโลยีการสื่อสาร จีนนั้นก็เป็นผู้นำในการพัฒนา และก็นำเทคโนโลยี 5G เหล่านี้ไปใช้งานจริงได้แบบแพร่หลายและครอบคลุมประชากรมากที่สุดในโลก เรียกว่าบริษัทเทคโนโลยีจีนในตอนนี้กำลังก้าวออกจากการครอบงำตลาดจีน สู่การท้าชิงในตลาดโลกอย่างเต็มตัว อย่างอาลีบาบา ยักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซและ Cloud Computing ก็กำลังทุ่มทุนวิจัยด้าน AI จนกลายเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลกในด้านนี้ และก็มีโมเดลที่คนทั่วไปรู้จักกันดีอย่าง Qwen Tencent ผู้นำด้านโซเชียลมีเดีย เกม และฟินเทคชั้นนำของจีน ซึ่งบริษัทนี้ก็ยังได้ลงทุนในบริษัทอื่นๆ ที่ช่วยเสริมระบบนิเวศของตัวเองให้แข็งแกร่ง เสี่ยวมี่ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ IoT ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และล่าสุดได้ขึ้นเป็นผู้เล่นรายสำคัญของตลาดรถยนต์ EV ในประเทศจีน และในอนาคตก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของตลาดรถยนต์ EV โลก SMIC ผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ชั้นนำของจีน ที่มีภาครัฐสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อให้ประเทศจีนสามารถก้าวได้ทันกับอเมริกา การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กำลังแสดงให้เห็นว่าจีนในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตที่ผลิตสินค้าเลียนแบบคนอื่นเหมือนในอดีตอีกต่อไป แต่ประเทศจีนกำลังสร้างนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก ประเด็นที่ 2 คือการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต จีนนั้นกำลังครอบงำอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดของโลก ซึ่งจีนไม่ได้มีแค่ส่วนร่วมในการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดค่ะ แต่เขากำลังเป็นผู้กำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมนี้ ในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์นะคะ ปัจจุบันจีนเป็นผู้ผลิตและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์รายใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็มีส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 70% ของการผลิตโซลาร์เซลล์ทั่วโลก รถยนต์ไฟฟ้า EV และแบตเตอรี่ BYD นั้นถือเป็นผู้ผลิตรถ EV ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งแซงหน้าเทสลาได้ในบางช่วงเวลา ถึงขนาดที่ BYD นั้นมีเรือขนาดยักษ์ที่คอยบรรทุกรถยนต์ของตัวเองจากโรงงานประเทศผู้ผลิตแล่นไปหาตลาดที่ส่งออก บริษัท CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่ EV รายใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งครอบงำส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 30% นอกจากนี้จีนกำลังต่อยอดอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ความเชี่ยวชาญด้านแบตเตอรี่ และระบบอัตโนมัติกำลังให้จีนเนี่ยก้าวเข้าไปสู่อีกยุคหนึ่ง นั่นก็คือยุคของหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์การพัฒนาหุ่นยนต์รูปคนที่สามารถใช้งานได้จริงในโรงงานและชีวิตประจำวัน รวมไปถึงยุคของระบบขนส่งอัจฉริยะ รถไร้คนขับ และระบบขนส่งสาธารณะที่ทันสมัย ซึ่งจีนไม่ได้แค่ผลิตสินค้าเหล่านี้ค่ะ แต่จีนกำลังครอบงำทั้งห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่วัตถุดิบจนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป รวมไปถึงตลาดที่มีประชากรมหาศาลที่พร้อมจะทดลองใช้งานผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในทันที ประเด็นที่ 3 Soft Power จีนกำลังครอบงำไปทั่วโลก การแพร่กระจายวัฒนธรรมของจีนนั้น หลายคนอาจจะมองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมาจากอำนาจทางการทหารและเศรษฐกิจของจีนที่เติบโตมาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนั้นต้องยอมรับนะคะว่า Soft Power นั้นถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังไม่แพ้กัน ด้านบันเทิงและวัฒนธรรมนะคะ เราจะเห็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของจีนเนี่ยมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็กลายเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกในเวลานี้ รวมไปถึงฝั่งดนตรีอย่าง C-pop เองที่กำลังแพร่หลายไปทั่วเอเชียแล้วก็ทั่วโลก นอกจากนั้นจีนยังมีแพลตฟอร์มดิจิทัลทั้ง TikTok หรือว่าโต่วยินในประเทศจีนนะคะ ที่เป็นแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานมากกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลก และกำลังเปลี่ยนวิธีที่คนบริโภคเนื้อหา รวมถึงกำลังรุกเข้าสู่อีคอมเมิร์ซแบบที่นำหน้าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในตะวันตกอย่างเห็นได้ชัด และในส่วนของแบรนด์ไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยจีนก็มีทั้ง Pop Mart แบรนด์ของเล่นสะสมที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลก รวมไปถึงประเทศทางตะวันตกก็นิยมในสินค้าของ Pop Mart ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นเราก็จะเห็นเชนร้านชานม แบรนด์ร้านชานมจีน หรือแม้แต่ไอศครีม soft serve อย่างมี่เฉ เชนที่ขยายไปทั่วโลกด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง และปัจจุบันมีสาขามากกว่า 20,000 แห่ง เชนร้านอาหารจีนสมัยใหม่ที่กำลังเปิดสาขาในเมืองใหญ่ทั่วโลก อย่างเราคนไทยเนี่ยสัมผัสได้เลยนะคะว่าแบรนด์จีนตอนนี้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อผู้บริโภคชาวไทย และเรื่องแบบนี้ก็กำลังแพร่ขยายไปทั่วโลกค่ะ ภาษาการศึกษาและการท่องเที่ยว การเรียนภาษาจีนในยุคนี้เนี่ยถือเป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ รวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่จีนนั้นมีความโดดเด่นในการผสมผสานสิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ รวมกับวัฒนธรรมดั้งเดิม และก็ธรรมชาติที่สวยงามของเขาเอง โดยในจีนเองนะคะก็มีเชนโรงแรมชื่อดังยักษ์ใหญ่อย่าง H World ที่สามารถเติบโตไปกับการท่องเที่ยวภายในประเทศจีนได้ นอกจากนี้ก็ยังมี trip.com แพลตฟอร์มการท่องเที่ยวออนไลน์ที่มาจากจีนเอง และตอนนี้ก็กำลังขยายไปทั่วโลกแบบที่ทุกคนกำลังจับตามอง โดยสรุปแล้วนะคะต้องบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของจีนในตอนนี้กำลังทำให้วัฒนธรรมจีนนั้นมารายล้อมแล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของคนทั่วโลกแบบไม่รู้ตัว และประเด็นสุดท้ายที่ทำให้จีนนั้นยิ่งใหญ่ในศตวรรษนี้ นั่นก็คือเรื่องของพลังของชนชั้นกลางจีน สู่ความได้เปรียบในการเป็นแพลตฟอร์มด้านการบริโภค จีนนั้นนะคะถือเป็นหนึ่งในตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยประชากรกว่า 1,400 ล้านคน และมีชนชั้นกลางที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยชนชั้นกลางจีนนั้นคาดว่าจะมีมากกว่า 550 ล้านคนภายในปี 2030 ซึ่งมาพร้อมกับกำลังซื้อที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และความต้องการสินค้าและบริการคุณภาพสูงที่เพิ่มขึ้น การขยายตัวสู่เมืองรองไม่ได้กระจุกตัวความเจริญอยู่แค่เมืองใหญ่อย่างปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เท่านั้น คืออีกหนึ่งเทรนด์สำคัญที่กำลังเกิดขึ้นในจีนตอนนี้ค่ะ ซึ่งเมืองรองและเมืองเล็กๆในจีนเหล่านี้ที่กำลังเติบโตนั้นล้วนมีศักยภาพสูงมากนะคะ เพราะบางเมืองนั้นมีจำนวนประชากรมากกว่าเมืองหลวงของประเทศชั้นนำซะอีก และบริษัทที่กำลังจับตลาดผู้บริโภคจีนได้เนี่ยก็กำลังเติบโตอย่างน่าทึ่งเช่นกัน อย่างอันต้าแบรนด์กีฬาที่กำลังแข่งกับไนกี้และ Adidas หรือเหม่ยถวน แพลตฟอร์มซูเปอร์แอปที่ให้บริการตั้งแต่สั่งอาหาร จองโรงแรมไปจนถึงบริการต่างๆ หรือ Alibaba ที่ไม่ได้เพียงแค่เป็นอีคอมเมิร์ซแต่ยังเป็นระบบนิเวศที่ครอบคลุมทุกด้านของชีวิตผู้บริโภค เรียกว่าใครที่สามารถจับผู้บริโภคจีนได้ในตอนนี้ เท่ากับว่าสามารถทำเงินได้มหาศาล บริษัทที่ประสบความสำเร็จในจีนเนี่ยมีข้อได้เปรียบมหาศาลจากเหตุผล 3 เรื่องนี้ค่ะ เรื่องแรกก็คือขนาดตลาดที่ใหญ่มากทำให้บริษัทจีนเหล่านี้เนี่ยนะคะสามารถลงทุนในงานวิจัยและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง และก็ทำให้ขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว ส่วนที่ 2 ก็คือข้อมูลผู้บริโภคที่มีมหาศาลค่ะทำให้เขาสามารถมาต่อยอดแล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆได้เสมอ และเหตุผลข้อที่ 3 คือความสามารถในการขยายตัว เมื่อประสบความสำเร็จในจีนนะคะ บริษัทเหล่านี้ก็สามารถขยายตัวไปยังตลาดอื่นๆได้ไม่ยาก ดังนั้นแล้วนะคะ คงจะสามารถเรียกได้ค่ะว่าการที่จีนนั้นขึ้นมาผงาดเป็นมหาอำนาจของโลกในศตวรรษนี้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มาจาก 4 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกคือการลงทุนอย่างมหาศาลในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ประเด็นที่ 2 การครอบงำอุตสาหกรรมพลังงานแห่งอนาคต ประเด็นที่ 3 คือการแพร่กระจายของซอฟต์พาวเวอร์และวัฒนธรรมจีน และประเด็นสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ จีนมีตลาดผู้บริโภคภายในที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่น่าจะเป็นครั้งเดียวในศตวรรษนะคะ ที่ทำให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอำนาจของโลกอย่างชัดเจน และถือเป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เรียกว่าจีนในวันนี้ไม่ได้แค่เติบโตนะคะ แต่กำลังเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของโลกในหลากหลายมิติ และโลกในทศวรรษหน้ากำลังถูกกำหนดรูปแบบโดยจีนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้พลังงานที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ วัฒนธรรมที่เราบริโภค หรือสินค้าและบริการที่พวกเราต้องใช้กันการเข้าใจและปรับตัวต่อการพัฒนาขึ้นของจีนนั้นจึงถือเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อที่เราจะสามารถหาทางร่วมมือและแข่งขันในโลกที่จะมีหลายขั้วอำนาจมากขึ้นคำถามไม่ใช่ว่าจีนกำลังจะกลายเป็นมหาอำนาจของโลกหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือโลกของเรากำลังจะปรับตัวอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ และถ้าไม่อยากตกขบวนไปกับจีน ประเทศมหาอำนาจใหม่ของโลก ไม่พลาดโอกาสการลงทุนครั้งเดียวในศตวรรษนี้ที่เศรษฐกิจจีนนั้นกำลังจะเทียบชั้นเศรษฐกิจอเมริกา ผ่านการลงทุนใน 2 ธีมการลงทุน Mega 10 China Pop และ Mega 10 China Tech จากบลจ. ทาลิส จากโรงงานของโลกสู่ผู้นำเทคโนโลยีและ AI จากแบรนด์ฮิตในจีนสู่ global brand ระดับโลก เรากำลังพูดถึงประเทศจีนที่จะขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจใหม่ของโลก เราสามารถเกาะขบวนไปกับการเติบโตของจีนครั้งนี้ได้ ไม่พลาดโอกาสครั้งเดียวในศตวรรษนี้ที่เศรษฐกิจจีนกำลังจะเทียบชั้นสหรัฐ ด้วย 2 ธีมการลงทุน Mega 10 China Tech และ Mega 10 China Pop จากบลจ. ทาลิส Mega 10 China Tech ร่วมเติบโตไปกับ 10 บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากจีน ที่อยู่ในดัชนีฮั่งเส็งเทค บริษัทที่คาดว่าจะเข้าไปลงทุน เช่น Tencent และ Alibaba มหาอำนาจเทคโนโลยีจากจีน เสี่ยวมี่ ก่อตั้งมา 10 ปี สมาร์ทโฟน IoT ขายดีทั่วโลก ปัจจุบันกำลังรุกธุรกิจรถไฟฟ้า SMIC โรงงานผลิตชิปใหญ่ที่สุดในจีน เหม่ยถวน ซูเปอร์แอป ฐานผู้ใช้งานชาวจีนเกือบ 800 ล้านคน Mega 10 China Pop ร่วมเป็นเจ้าของแบรนด์ฮิตติดอยู่ในใจผู้บริโภคจีน และแบรนด์เหล่านี้กำลังขยายกิจการไปทั่วโลก โดยมีบริษัทที่คาดว่าจะเข้าไปลงทุน เช่น Pop Mart แบรนด์กล่องสุ่มล้านล้านที่ครองใจคนทั้งโลก Trip.com แพลตฟอร์มท่องเที่ยวที่กำลังเป็นแอปยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลก Anta แบรนด์กีฬาที่ใหญ่ที่สุดในจีน หนงฟู แบรนด์น้ำดื่มอันดับหนึ่งของคนจีนทั้งประเทศ บริษัทดังกล่าวสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเกณฑ์การลงทุนและสภาวะการลงทุนในขณะนั้น ทั้ง2ธีมการลงทุนจะมีทั้งแบบชนิดสะสมมูลค่า เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนผ่านการเพิ่มมูลค่าของหน่วยลงทุนเป็นหลัก และ RMF เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการออมเงินเพื่อวัยเกษียณ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดและเริ่มต้นลงทุนได้ที่บลจ. ทาลิส 020150215 หรือ www.talisam.co.th และผู้สนับสนุนการขายหลายราย